สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่งานโชว์เครื่องเรือครั้งที่สองครับทุกคน ก็วันนี้เรานำเครื่องโชว์มาด้วยนะครับ กับเสี่ยไก่ของเขาอ่อน
ครับผม
กี่ตัวครับวันนี้
ตัว
อ่า เดี๋ยวเราไปดูเครื่องของเรือเสี่ยไก่ของเขาอ่อนชับเบิลหลักห้าครับทุกคนว่าสวยงามแค่ไหนครับนี่ครับ ตัวนี้ครับนี่เป็นเครื่องยนต์อะไรครับผม
ดีเซลสามพัน
ดีเซลสามพันนะทุกคนผมบอกว่าตกแต่งสวยงามมากครับตกแต่งเรื่องเม้งซังเต็มระบบ
เป็นระบบ
แล้วก็ตัวนี้ครับ
สามพันเหมือนกันครับ
พันเหมือนกันนะทุกคน
ตัว อันนี้ตัวที่สุด
อันนี้คือตัวเรือแข่งเครื่องแข่งโอ้อันนี้เขียวชมพูนี่ตัดกันได้ดีทุกคนสวยงามมากอันนี้ก็จะเป็นของทีมเสี่ยไก่หัวอ่อนอ่าของรถหลักห้านะครับสวยงามสวยงาม ไม่ต้องฝากอะไรเยอะครับ เห็นผ่านหน้าเพจเราตลอดครับกับเสี่ยไก่หัวอ่อนทุกคนวันนี้ก็เน้นเข้าร่วมนะ
ครับผมในเขาเลิกเขาเลิก
ที่สมุทรปราการทุกคนกับงานนี้นะครับโชว์เครื่องเรือครั้งที่สองครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราทีมงานทุกคนแถวและทีมงานเสี่ยไก่หัวอ่อนด้วยครับ